สวัสดีครับ วันนี้ทางทีมงานบริษัท ZeusCorp จะมาแนะนำสินค้าตัวไฟพา 54 รุ่น RGBW นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเกรด A ของทางบริษัทเลยนะครับ จะให้แสงที่แรง แสงที่สดนะครับ ส่วนตัว วัสดุของตัวโคมเนี่ย ตัวโคมจะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ เราก็จะมีขาอลูมิเนียม มีหู เราก็จะมีสาย ไฟ นะครับ สาย AC มาให้พร้อมเลยนะครับ เราก็จะมีสายสัญญาณ มาให้พร้อมเลยนะครับ ภายในโคม ก็สามารถ ใช้เชื่อมต่อกับโคมถัดไปได้เลยนะครับ ซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดเวลาในการทำงานนะครับผม ส่วนตัว โคมรุ่นนี้ไฟสินค้าตัวนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับงาน ถ้าเป็น organize ก็จะเหมาะกับ organize ที่เอาไปจัดไฟตามเมืองทองธานีตามฮอตามไบเทคบางนาอย่างนี้นะครับ ที่มีแสงสว่างมากๆ ซึ่งตัวนี้จะให้แสงไฟเนี่ยที่ไม่ drop เลย จะให้แสงสีที่สดตลอดเวลา ส่วนถ้าเป็นวงดนตรีเนี่ยก็ จะให้แสงที่สดสามารถใช้เปิดใช้ได้นานนะครับผม เนื่องจากมี heat sink ช่วยระบายความร้อน เมื่อกี้เราก็ได้ดูหน้าตาคร่าวๆของตัวไฟพา 54 RGBW ตัวเกรด A ตัวนี้ไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะมาดู ฟังก์ชันเบื้องต้นภายในโคมตัวนี้นะครับ ที่หลังโคมนะครับก็จะมีปุ่มเมนู ปุ่ม Up ปุ่ม Down ปุ่ม Enter นะครับ ซึ่ง ตัวโคมนี้ก็จะมีฟังก์ชัน auto อยู่ 3 แบบนะครับงั้นเราไปดูแบบแรกเลยนะครับ โดยการกดเมนูไป 1 ครั้งครับ แล้วกด Enter นี้ก็จะเป็น auto แบบแรกนะครับ แสงก็จะดูแบบ เปลี่ยนไปเลยหรือกระโดดไปเลยนะครับ ต่อไปเราจะไปดู auto แบบที่2กันนะครับ อันนี้ก็จะดูแล้วจะมีการที่ fade มากขึ้นนะครับ ต่อไปเราจะมาดู auto แบบที่ 3 กันนะครับ กดเมนูไป1ครั้ง กด Enter อันนี้ก็จะมีดู fade มากขึ้นกว่า auto แบบที่ 2 นะครับ ซึ่งถ้าเราสังเกตจะมีตัวเลขอยู่ 50 ตรงนี้ครับ คือเป็นความเร็วของมัน เราสามารถกด up down ได้ ถ้าเราอยากให้มันเร็วขึ้น หรือถ้าอยากให้มันช้าลงเราก็กด down ลงนะครับ เราสามารถปรับได้ ต่อไปก็จะเป็น โหมดฟังก์ชัน music นะครับ ก็ซึ่งจะเล่นตามเสียงดนตรี หรือที่มีเสียงเคาะหรือที่ เสียงคลื่นที่มีเสียงเบสนะครับ เสียงเบสหรือที่มีเสียงสูงมากๆนะครับ ตัวโคมนี้ก็จะรับ แล้วก็จะเปลี่ยนสีนะครับ ต่อไปก็จะเป็น โหมด R255 ก็คือแดง 255 25 ในที่นี้ก็คือจะเป็นตัว ปรับ แบบเมนนวลที่ตัวภายในโคมเลยนะครับ ก็ซึ่งเราสามารถผสมสีตรงนี้ได้เลย ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีตั้งแต่ 0 0 0 ตรงนี้คือตัวไฟแสงสีแดงก็จะไม่มีเลยนะครับ ถ้าเรากดปรับไปเรื่อยๆ เต็มถึง 255 เนี่ย แสงสีแดงก็จะขึ้นมาเต็ม 100% นะครับ อันนี้คือแสงสีแดง ต่อไป G คือแสงสีเขียว 25 25 ก็เหมือนกันครับ เราสามารถปรับ ความสว่างมันได้ ก็มีตั้งแต่ 0 ถึง 255 เหมือนกัน ต่อไปก็ B B คือแสงสีน้ำเงินนะครับ 255 ต่อไปก็คือ O 255 ก็คือแสงสีขาวนะครับ เราสามารถปรับได้เหมือนกัน เราสามารถกดปุ่ม up down ได้เหมือนกัน ส่วนตัวโคมตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวรหัส D นะครับ จะเป็นตัวรหัส D 001 ซึ่งตัวนี้ถ้าลูกค้าท่านใดเอาไป ใช้กับ ตัวไฟพาที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ เอาไปใช้กับตัวรุ่นเก่าได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ทางทีมงานบริษัท ZeusCorp ก็ขอฝากสินค้าตัวไฟพา 54 รุ่น RGBW ตัวรุ่น ไฟเกรด A ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ